อ่ะสวัสดีชาว Maya It ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคคอมประจำเดือนอย่างที่ แจ้งไปแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดสเปคคอม ใน งบ สองหมื่น บาท โดยจะใช้เป็นตระกูล Intel นะครับ เดือนนี้ขออนุญาตเป็น Intel อ่ะไม่แน่ใจว่าสอง สองอาทิตย์ครั้งหรือว่า สอง เดือนครั้ง ขออภัยลืมจริงๆ สอง อาทิตย์ครั้ง นะครับ อ่า Intel ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวนี่เลย สี่หกเจ็ดศูนย์ เค นะครับ แล้วก็บอร์ดผมจะใช้เป็น Gigabyte นะครับ อ่า เป็น เอช แปดสิบเจ็ด ดี เอช สาม นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นบอร์ด Micro เอ ที เอ็กซ์ อ่า แรมผมจะใช้เป็นแปดกิกสองแถว ก็จะเลือกเป็น Kingston HyperX นะครับ สี่คูณสอง เหมือนจะดันไม่ได้แล้ว ขออนุญาตเปลี่ยน ซี พี ยู แล้วกัน เพราะว่า น่าจะเป็น สี่สี่สี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็มันก็ได้เหมือนกันนะนะ วี จี เอ การ์ดจอผมจะใช้เป็น NVIDIA GeForce จี ที ห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จะใช้ไปทาง Gigabyte นะครับ โอ ซี เพราะว่าเพิ่มกันไม่กี่บาท เหมือนอะไรจะเกินเกินไปนะ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทราไบต์ Blue นะ เกินละ เกินแล้วต้องเปลี่ยน อืม บอร์ด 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 ผมจะใช้เป็นชิปเซ็ต เอช แปดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า อาจจะเปลี่ยน โอเค มาตัวนี้แล้วกัน นี่นะครับ ตัวนี้ไม่มี เอส เอส ดี นะครับ ก็มาเลือกเคสกันเลย เคส เคสนี่ก็ เดี๋ยวไว้ก่อน มาเลือก power supply นะครับ power supply เป็น ห้าร้อย วัตต์พอ อ่า ห้าร้อย วัตต์ ไม่มีนะครับ เดี๋ยว อ่า ผมจะใช้เป็นของ เอฟ เอส เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน อ่า เป็น Corsair ก็ได้ครับ วี เอส หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เหมือนมันเกินมา เคสก็ เอาทั่วไปอะครับ เคสผมตีให้ราคาไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เอาเป็น Elite สามหนึ่งหนึ่ง ไปก่อน นะครับ ก็คือในเคสราคาเนี้ย ก็ได้หมดนะครับ หรือถ้าท่านมีงบเพิ่มก็เพิ่มได้ อ่า ซี เหมือนการ์ดจอ ห้าพันเก้า อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองเป็นตัว อาร์ เจ็ด ตัว สี่พัน กว่าบาท โอเค ผมขอเปลี่ยนเป็นตัว เอฟ เอส เอ็กซ์ สองหกศูนย์ เอ็กซ์ Core Edition สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เป็นตัวนี้ โอเค มันก็ดูดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู เจ บี นะครับ เจ บี ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตใช้เว็บหน่อยนิดนึง เจ บี ผมก็ตามสเปคเลยนะครับ Intel Core ไอ ห้า ตัว สี่สี่สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ กดตกลง เมนบอร์ด ผมเลือกเป็น Gigabyte นะครับ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าทาง เจ บี มีบอร์ด Gigabyte ตัวนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ราคามัน สองพัน นิดๆ Gigabyte เอช แปดสิบเจ็ด เอ็ม ตัวนี้ อ่า เอช ดี สาม โอเค มีครับ RAM RAM ผมใช้เป็น Kingston HyperX หนึ่งพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ อ่า สองแถวนะครับ เป็น Dual Channel ก็เป็นตัวนี้ มันเข้าไปหรือยังเอ่ย โอเค Hard Disk นะครับ ก็เป็น อ่า Western Digital อ่า หนึ่ง เทราไบต์ Blue นะ เป็นรุ่นยอดนิยม กดโอเค วี จี เอ Card ก็น่าจะมีอยู่นะ ตัวคูณ อ่า ตัวนี้เป็น อาร์ หก อาร์ เจ็ดสองหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า น่าจะมีอยู่นะ อ่า ไม่มีนะครับ เป็น อาร์ เก้า งั้นก็ ต้องด้น ต้องด้นลงมา ก็เป็นตัว ถ้าว่าเว็บนู้นไม่มีก็ผมขอเปลี่ยนนะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ อาร์ เจ็ดสองหกศูนย์ เอ็กซ์ โอ ซี ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยน อ่า ไม่เอา Gigabyte สองหก อ่า เอ็ม เอส ไอ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้ สองศูนย์ เอ็กซ์ โอ ซี เปลี่ยนราคาเท่ากัน ผมก็เป็นตัวนี้เหมือนเดิม ส่วน power supply ก็เป็น Corsair อาร์ วี หกร้อยห้าสิบ วัตต์ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็เคส เคสนี่ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกพัน พันหนึ่ง พันหนึ่งร้อย พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็น โอเค เดี๋ยวเรามาดู ราคารวมกันนะครับ ราคารวมนะตรงนี้นะครับ ถ้าซื้อจากทางเว็บ เจ บี นะครับ ก็จะได้เป็นราคานี้ แต่ท่านต้องบวกตังค์เพิ่มอีก หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาท ค่าเคสนะครับ ก็จะเป็น สามหมื่น เอ้ยไม่ใช่ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็นซื้อทาง เจ บี แต่ถ้าท่าน ไปหาซื้อได้ตามนอกอื่น นอกเหนือจากนี้ นอกร้าน เจ บี นะครับ ท่านก็อาจจะได้ราคา สองหมื่นสองพันสี่สิบ นะครับ ซึ่งรวมเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ สเปคนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะไว้ในท้ายคลิปนี้นะครับ หนึ่งรูป แล้วก็จะอยู่ในทางเพจอีกหนึ่งรูปนะครับ ส่วน เจ บี เจ บี ก็จะมีเป็นรายชื่อ list อย่างนี้ให้อยู่ในเว็บนะครับ ซึ่งจะเป็นตรงนี้ทั้งหมดนะครับ โอเค ก็ก็ประมาณนี้กันไปนะครับ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี สักหน่อยไหม เอ เอ็ม ดี สักหน่อยก็ได้นะครับ เคลียร์ เคลียร์ นะครับ ขอ เพราะว่าเดี๋ยวชาว เอ เอ็ม ดี อาจจะว่าได้นะครับ ก็ เอ เอ็ม ดี สักหน่อย สักสเปคหนึ่งนะครับ เอาเลย โอเค ผมเคลียร์ แบรนด์เรียบร้อย เราก็มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมจะจัดสเปคของตัว Socket ใหม่ เอฟ เอ็ม ทู Plus นะครับ ก็ใช้เป็นตัว เอ สิบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค อ่า Motherboard ก็จะใช้เป็น Gigabyte เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมต้องมาไล่ทีละตัวเหมือนกับทางนี้นะครับ เพื่อมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เอฟ เอ็ม ทู อ่า ทาง เจ บี เอฟ เอ็ม ทู F เอฟ เอ็ม ทู Plus เขาจะรวมด้วยกันนะครับ อย่ามาไม่ต้องสนใจนะครับ นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค อ่า เมนบอร์ด นะครับ เดี๋ยวผมต้องเลือกทาง ทางเว็บ เจ บี ก่อนเพื่อว่า เพราะว่าเว็บ Notebook Spec เขามีแน่นอนนะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็น Gigabyte เอฟ เอ็ม ทู แปดสิบแปด เอ็กซ์ เอ็ม เอช ดี สาม นะครับ อ่า ทางนี้ก็มาเลือกเป็น Gigabyte F R ตัวนี้นะครับ RAM RAM ผมใช้เป็นเหมือนเดิมครับ HyperX เช่นเดียวกันนะครับ จัดไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ต้องงงนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ กด โอเค หลังจากนี้น่าจะเหมือนกันละ การ์ดจอ การ์ดจอผมจะใช้เป็น อาร์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะใช้เป็นตัวเดิมนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นตัวเดิมแล้วกันเพื่อว่าราคามันจะไม่ทิ้งห่าง เมื่อกี้ผมใช้เป็นตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับ ก็เหมือนเดิม ตัวนี้ Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์ เอส เอส ดี ไม่ต้อง เคส เหมือนเดิมครับ สามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ power supply ก็เป็น Corsair ตัวนี้เลย มาทางตัวนี้ hard disk เหมือนเดิมครับ สเปคเดิมเลย เดิม <laughs> ลิ้นพันกันนิดหน่อยนะครับ โอเค กด edit อ่า อีกสองอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวขอบอกไปเลยก็ได้นะครับ อาทิตย์ อีกสองอาทิตย์ผมจะจัดสเปคที่ถูกลงนะครับ นั่นก็คืองบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อืม ก็เดิม อ่า power supply Corsair โอเค ครบละนะครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู list สินค้า โอเค นี่นะครับ สเปคตามนี้เลย รวมราคาเบ็ดเสร็จแล้ว สองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าเป็นเว็บนี้ ก็ประมาณ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว สองหมื่น สองหมื่น เดี๋ยวนะ มัน สามร้อยห้าสิบ ก็เป็น แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบ อ่า สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบ นะครับ ใช่ไหม สองหมื่นแปดร้อยหกสิบ นะครับ สองหมื่นแปดร้อยหกสิบ ถ้า ถ้าซื้อทาง เจ บี นะครับ ถ้าซื้อโน้ตบุ๊กสเปคหาซื้อข้างนอกอะนะครับ นอกเหนือจากเว็บ เจ บี ก็น่าจะได้ราคาประมาณนี้ หรือถูกกว่า หรือแพงกว่านั้น แล้วแต่โชคชะตานะครับ ก็มีประมาณนี้ รูปนี้ก็จะอยู่ท้ายบทความเช่นเดียวกันนะครับ ก็โอเค ให้ดูกันอีกนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้กันไปนะครับ ติดตามชมสเปคเด่นประจำคู่สัปดาห์ <laughs> นะครับ ก็คือสัปดาห์ละสองครั้งนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ติดตามชมกันได้สัปดาห์หน้า ใช่สิ อีกสองสัปดาห์หน้านะครับ โอเค ส่วนข่าวประจำสัปดาห์ก็อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ